ชุดยุวเรศ ศรุตานนท์ค่ะ เรียกได้ว่าทางด้านของหญิงสาวในวัย สามสิบเอ็ด ปี ผู้ที่ตกลงไปในบ่อทองของนายตำรวจใหญ่พลตำรวจเอกสารศรุตานนท์หรือว่าบิ๊กสาร อีกหนึ่งคนนะคะที่ชาวโซเชียลเองเนี่ยขุดออกมาให้ได้เห็นกันเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ขุดบ่อทองเลยก็ได้ หาถิ่นกำเนิดบ้านเกิดของน้องเลศกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ จากชาวสวนบ้านที่พันลุพัทลุง สู่การเป็นศรุตานนท์ชีวิตที่เรียบง่ายของสาวน้อยจากพัทลุงคนนี้เข้าเรียนป.ตรีที่วิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตคณะนิเทศศาสตร์เอก พี อาร์ โดยเพื่อนคนหนึ่งในมหาวิทยาลัยเล่าว่าเรศเองเป็นคนนิสัยดี เรียนเก่ง มาเรียนตลอดไม่ค่อยขาดเลย ที่สำคัญสวยมาตั้งแต่เด็กๆ ระหว่างเธอก็ได้เข้าไปประกวดดาวมหาวิทยาลัย เพื่อนในกลุ่มเองก็ไม่มีใครรู้เลยนะ บิ๊กสันเนี่ยได้รับการเลี้ยงดูเล่นมาตลอดตั้งแต่ตอน สิบแปด คือตั้งแต่เรียนปีหนึ่งจนกระทั่งขึ้นปีที่สาม ถึงมีคนรู้แต่กันนั้นแล้ว เลศเองก็ไม่ทำตัวโดดเด่น จากนั้นเขาก็เข้าเรียนป.โท ศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสาขาการจัดการทางวัฒนธรรม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จนประสบความสำเร็จ ซึ่งป.ปริญญาจากทั้งสองใบเธอก็ได้รางวัลเป็นทองคำหนักรวมกว่า สามสิบ บาทจากบิ๊กสันที่ส่งเสียเรียนตั้งแต่ป.ตรีจนจบป.โทแถมยังช่วยปูในเรื่องของเส้นทางธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ให้เธอได้สัมผัสแวดวงนี้ด้วยล่ะค่ะ จบตั้งแต่ในอดีตจนถึงวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมามากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ได้รับมอบให้ใช้นามสกุลศรุตานนท์อีกด้วยค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ